เอา นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดกนี่เชื่อแล้ว เมื่อกี้หลับนิ่งนี่ขยับเอาดูดกันอีกแล้ว ใส่เสียงด้วยดู ใส่ซาวเสียงด้วย อื้ออะอื้ออะ <laughs> นิ่งเป็นหลับขยับเป็นแดก ก็ลูกพิทบูลนี่แหละ เออแอะเออแอะเมื่อกี้หลับอยู่เนี่ย กินทั้งปากออกทั้งตูดนั่นน่ะแม่วัน ทำความสะอาดไม่ไหวหลับก่อน <laughs> เผลอแป๊บเดียวตื่นมาดูดกันอีกแล้ว หานมเองได้ละไม่ต้องจับมากมาย แต่คอยสลับเต้าไหนออกดีก็สลับให้ตัวที่ว่าเจอเต้าออกน้อยกิน ให้ทั่วถึง นิ่งเป็นหลับมันขยับเป็นแดก นี่ไงแก๊งนี้ไง แก๊งลูกแม่โกโก้ไง วันนี้ไม่มีลมแต่ก็ไม่มีแดดเนาะ พอได้นอน ใส่ดนตรีด้วยนะเวลาดูดอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าววะ อ้าวอ้าวอ้าวฮะ ตัวไหนเมื่อกี้ใส่เสียงตัวนี้เมื่อกี้กับตัวด้านหลัง กินหางชี้เลย ดูดหางชี้เลย ใส่เสียงด้วยใส่เสียงด้วย เธอผู้หญิงหรือผู้ตายอ่ะใส่เสียงต่างผู้ตายเว้ยหัวขาวผู้ตายเว้ย ผู้ตายเว้ยหน่อยผู้ตายเว้ย ข้างนอกกันหนุกจริงอะ